เป็นอีกหนึ่งเวทีประกวดนางงามที่อยู่คู่ประเทศไทยมายาวนาน โดยการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นการเฟ้นหาสาวงามที่คู่ควรกับตำแหน่งนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสี่ ภายใต้แนวคิด The Ultimate Precious of บี เค เค ที่สุดแห่งความล้ำค่า นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กองประกวดได้กลับมาใช้รูปแบบเช่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อีกครั้ง โดยเฟ้นหาสาวงามจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss World ล่าสุดกองประกวดนางสาวไทยฉะเชิงเทรา Miss Thailand ฉะเชิงเทราที่จัดขึ้นณอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา และขอแสดงความยินดีกับน้องกิ่งธนิษฐาอุทิศ ผู้พิชิตนางสาวไทยฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะ
คือการจัดงานในปีนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์ก็คือความร่วมมือของคนแปดริ้วนะครับที่จะ จัดงานประกวดนางสาวไทยนะครับในนามชาวฉะเชิงเทราให้ได้ แล้วก็เราอยากที่จะนำเสนอนะฮะซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดฉะเชิงเทราของเราแล้วเราก็ได้ทูตวัฒนธรรมนะครับที่จะนำเสนอเรื่องเหล่านี้ออกไปแต่แต่สิ่งนอกเหนืออื่นใดนะครับที่ผมดีใจก็คือความร่วมมือร่วมใจของทั้งภาครัฐเอกชนนะครับแล้วก็ประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ให้ความสำคัญนะครับกับการประกวดในครั้งนี้อย่างมากเลยครับ คือถามว่าเพราะอะไรเนี่ยผมเองนะได้ได้ดูได้เห็นได้เห็นคะแนนนะได้เห็นคะแนนแล้วก็ทุกขั้นตอนเนี่ยต้องบอกว่าคือคือเฉือนกันมากอะนะฮะตั้งแต่รอบรอบแปดคนนะครับรอบแปดคนเองเนี่ย คะแนนค่อนข้างเฉือนนะฮะ บางคนเนี่ยอาจอาจเสียดายว่าอิหลุดไปหลุดไปแต่ว่าคะแนนที่หลุดไปเนี่ยมันน้อยมากแล้วจนกระทั่งมาถึงสามคนสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราต้องเคารพกรรมการนะครับซึ่งมีถึงสิบห้าคนด้วยกันแล้วคะแนนก็ถ่ากันแบบที่เรียกว่าบางอย่างกับกระดาษเลยใช้คำนี้นะฮะระหว่างที่หนึ่งที่สองหรือที่สามเนี่ยนะฮะอันเนี้ยก็ถือว่าผมบอกว่ายุติธรรมแล้วก็อันเนี้ยเป็นธรรมจริงๆนะฮะบีบหัวใจนะครับผมขึ้นเวทีเนี่ยผมผมเห็นรู้ทุกขั้นตอนเนี่ยโบกบีบหัวใจเหงื่อแตกเลยนะครับใช้คำนี้แล้วกันนะเหงื่อแตกนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับต้องเรียนตรงๆว่าเราไม่ได้มีการล็อกหรือผู้อะไรใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกคนอยากให้ออกมาเป็นธรรมที่สุดจึงเชิญกรรมการเนี่ยนะฮะถึงสิบห้าท่านด้วยกันแล้วก็รวมคะแนนมาบอกที่เรียกว่าเป็นธรรมที่สุดแล้วนะครับแต่มันเฉือนกันนิดเดียวอะนะฮะขอต้องขอบคุณมากนะทุกฝ่ายครับก็คงเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวสายมูซึ่งแปดริ้วเนี่ยนะ ทำให้เศรษฐกิจของแปดริ้วเรานั้นนะครับเรียกว่าลงถึงระดับฐานรากแล้วก็ชาวบ้านชุมชนที่สามารถขายของได้อะไรต่างๆเราต้องดึงคนเนี่ยมาเที่ยวแปดริ้วมาใช้เงินที่จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะครับมาซื้อของมาจับจ่ายมาพักมากินมันก็ทำให้ทุกคนทุกฝ่ายในแปดริ้วนั้นเนี่ยนะครับได้รับอานิสงส์เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้นี่คือคือความตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นเราจะนำเสนอในทุกๆมิติโดยผ่านทูตวัฒนธรรมของจังหวัดฉะเชิงเทราในครั้งนี้ครับ
ค่ะสำหรับจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะหลายท่านคิดว่าอาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะก็คือว่าจังหวัดของเราเนี่ยก็คือมีวัดแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเลยก็อยากให้ท่านน่ะค่ะคือเปิดใจแล้วก็เข้ามาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรากันเยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราได้ที่หนึ่งเนอะอยากจะมีอะไรบอกบอกแบบหลายๆคนที่แบบว่าเชียร์เราบ้างไหม
ใช่ ก็ขอขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ทุกท่านนะคะพี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงเอ่อเบื้องหลังเบื้องหน้าแล้วก็ทางทีมงานด้วยนะคะคืออยากจะขอบคุณมากๆที่ช่วยกัน support แล้วก็ร่วมเป็นแรงใจแรงเชียร์ในรอบต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เพียงแต่อยากจะบอกว่าการที่สนับสนุนให้มีการประกวดนางสาวไทยฉะเชิงเทรานี้ เพราะถือว่าเป็นทูตวัฒนธรรมนะครับ แล้วเรามีของดีที่จะอวดให้พวกเราชาวไทยและชาวต่างประเทศได้รู้จักนะครับ ก็หวังว่า น้องนางสาวไทยฉะเชิงเทรานั้นจะเป็นตัวแทนที่จะนำในสิ่งที่ดีๆมาสู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ก็นะคะปีนี้เท่าที่ทราบกันนะคะว่าน้องๆที่เข้าเอ่อ เข้าประกวดนะคะมีโอกาสที่จะไปประกวด Miss World เป็นตัวแทนของประเทศประเทศไทยไปประกวด Miss World นะคะการเตรียมตัวของน้องๆหรือว่านางสาวไทยฉะเชิงเทราของเราก็ต้องมีการเตรียมตัวความพร้อมนะคะที่จะก้าวเอ่อเข้าไปสู่เวทีใหญ่ก่อนนะคะเพื่อชิงเอ่อชิงชัยกันนะคะกับพวก ต่างกับแต่ละจังหวัดนะคะแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะคะก็ต้องเตรียมพร้อมในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินบุคลิกภาพนะคะแล้วก็ในเรื่องของภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วน้องก็สามารถพูดภาษาได้แต่ว่าก็เราก็ต้องฝึกฝนกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะที่มานะคะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ฝากค่ะฝากน้องๆด้วยนะคะฝากนางสาวไทยฉะเชิงเทราของเราด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นางสาวไทยฉะเชิงเทราของเราด้วยค่ะ